สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
ครับผม
วันนี้ผมอยู่กับคุณตาเกตนะครับ วันนี้นะครับผม คุณตากำลังจะก่อไฟนะครับ
ก่อไฟต้มยาครับผม
ต้มสมุนไพร เพื่อที่จะไปประคบขาช้างนะคุณตาเนาะ
ครับผม
โอ้ดีเลยครับผม วันนี้เรามาดูสูตรตำรายาแผนโบราณของคุณตานะครับ ว่าเขาทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ เราก็มาเยี่ยมพลายคำน้อยนะฮะวันนี้ มีตัวยาอะไรบ้างครับผม
ไอ้นี้คือใบมะกรูดนะครับ ตัวนี้ใบมะกรูดนะครับผม
โอ้ใบมะกรูด
ครับ
เทไปแล้วนะครับใบมะกรูด อันนี้เป็นยาสูตร
ตัวนี้คือตะไคร้นะครับผม
แผนโบราณนะครับ
ตะไคร้และก็ข่าตัวนี้ตะไคร้นะครับเราพยาเม็ดปลอตีเนี่ยนะฮะตอนนี้คือข่านะครับ
น่าจะเป็นขมิ้น
ขมิ้นขมิ้นหัวขึ้นนะครับนี่
ครับ
บ้านเราเขาเรียก
ใช่ใช่ใช่
แต่คนไทยเขาเรียกยังไงผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ
ครับเดี๋ยวผมไปเอามีดก่อนนะครับผมแป๊บเดียว
น่าจะเป็นขิงข่า อ๋อได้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 อันนี้เป็นยาสูตรแผนโบราณนะครับ ยาสมุนไพรนะครับ ก็พี่น้องชาวช้างนะครับ สืบสานวิธีรักษาแบบแผนโบราณนี้ก็มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดนะครับผม ก็รักษาควบคู่กับคุณหมอนะครับ แผนปัจจุบันนะครับผม ตอนนี้กำลังจะต้มยา
เจียวกรอ
เออเตี้ยเรากับไปจะเมียเจียงหมึกแล้ว
เฮียบุญกรอมอกรอได้ห้อยเส้นจุเปะ
อืม
แต่ไอ้ประกาศออดมองเลย
ติดยาแล้วเนาะ
อืมลูกจะล่าอยู่เตียงแต่ลูกตีสี่
เดี๋ยวคุณตาไปดูช้างก่อนก็ได้ครับคุณตา เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แป๊บ
ติดไฟก็ได้
ติดให้มันติดก่อนแป๊บเดียว
ครับ ก็มาเยี่ยมอาการของ พลายคำน้อยนะครับผม ก็มาดูคุณตาเขากำลังจะ ต้มยานะครับ ต้มยาเพื่อที่จะไป
ประคบขาเขา
ประคบขาช้างนะครับที่ เกิดอาการ อ่อนแรงนะครับขาอ่อนแรง กัดกวนกึดเตะมอง
ได้ขึ้นไประวัง
กวยความอ้วนนะกลัวทางอ่ะตู้กลัวทาง ไอ้มันเนี่ยเด้อน้ำโค้งอยู่โค้งให้มั้ย
ไปแล้วนะ
ทางลาวนครพนม เนาะก็ยักช่วยมัวสารพัดอย่างเฮ้ยนะเพื่อจริงมาจอบเนาะ
ครับผม
อืม ก็มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาเป็นห่วงมานะครับผม เป็นห่วงอาการของ พลายคำน้อยนะฮะวันนี้ก็จะพาไปดูนะครับผมอาการของเขา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวให้ทุบอะไรเท่านู้น
ครับผม เดี๋ยวคุณตากำลังจะตำ สูตรยาใส่เข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูช้างกันครับผมเดี๋ยวคุณตาตามมานะครับ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปแป๊บเดียว
โอ้ นี่ครับ หายไวเด้อพอพลายเด้อ เอฟ ซี เป็นห่วงครับผม
อ่า มันไม่กินหรอกคุณหมอ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม เอฟ ซีก็เป็นห่วงพ่อพลาย
อ๋อ
คำน้อยนะครับตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม
เร็ว นี่นะมันกินตัวนี้นะ
กินกล้วยไหม จ้าเลย ไอ้นั่นมันจ่าเปลี่ยนเอา
เดี๋ยวอ่อย
เราก็ให้แต่กินพวกต้นไม้ต้นอะไรใส่ยา
หมอคุณหมอจะใส่ยาไว้ให้
อ๋อคุณหมอใส่ยาครับผม
เอา
รู้สึกว่าขาแข็งแรงขึ้นนะคุณตาเนาะ
เออเมื่อกี้เขาก็ปล่อยให้เดินอยู่
นี่นะ
แบบนี้ก็จะปล่อยให้เดินเหมือนกันนะนี่จะปล่อยเชือกออกเลยจะขึ้นเดิน
ครับครับครับ
หนึ่งรอบ
รู้สึกว่าขาแข็งแรงขึ้นนะครับผม
ขาจะแข็งแรงขึ้นเยอะเลย
ขาแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ
มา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  มา
พลายคำน้อยนะครับผม
มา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  มามา มา มา
เอ่อก็ที่ก็ที่เห็นมีเชือกสเตรัดง่ามขานะครับผม แล้วก็มีรอกดึงพยุงตัวไว้นี่ก็คือเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
เพื่อป้องกันคนนอนแล้วก็พวกล้มไปด้วย
ครับเพราะว่า ช้างนี่เกิดประสบอุบัติเหตุนอนล้มผิดท่า นะครับผม แล้วก็ต้องใช้
เห็น
ใช้ไอ้
ลอก
รอกแล้วก็เชือกสเตย์เพื่อพยุงตัวนะครับ ไว้นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ช้างนะครับจะได้ปลอดภัยนะครับผม กัดกล้วยเลยขึ้นเตอะนี่
ครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับผู้ใหญ่ใจดีก็ เป็นห่วงนะครับผม ก็ส่งกำลังศรัทธามาให้นะครับ เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับ อ่ะอยู่ไหนอยู่ใน เดี๋ยว เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับ ส่งซองจดหมายมาให้นะครับ ให้คุณตาดูแลรักษาช้างนะครับผม ยามที่ป่วยไข้นะครับผม
ครับผม
ก็ ขอมอบให้คุณตาครับอ่าเป็นซองจดหมายน้ำจิตน้ำใจกำลังศรัทธาครับผม
ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่
ครับ
อันนี้สงสารผมแล้วก็ผมก็จะดูแลเขาเต็มที่ครับผม
ครับดูแลให้ดีที่สุดที่สุดเนาะ
ดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะดูแลได้ครับ
ครับผม
ขอขอบพระคุณมากครับผม
ครับผม พลายคำน้อยก็ดีขึ้นนะครับกินดูการกินกันอะไรเนาะคุณตาเนาะ
ครับกิน
กินเคี้ยวอะไรได้ดีเนาะ
หญ้ากิน เที่ยวได้ดีขี้ก็ดีครับผมถ่ายก็ดีมาก
ครับผม
เรื่องเยี่ยวเรื่องอะไรนี่ก็ดีมาก
ครับ
เรื่อง
ก็ดีใจด้วยครับที่ช้างอาการดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับผม
ครับ
วันนี้ เมื่อกี้คุณตาก็ต้มยาเสร็จหรือยัง
กำลังจะเดือดนะผม
อ๋อกำลังจะเดือดโอ้ดีครับดีสมุนไพร
ก็คงจะนานหน่อยเพราะมันล้มด้วยแต่ตรงตรง
ครับไม่เป็นไรครับผม
ก่อไฟนั่น
เออ
เตามันสูงนิดนึง
ไปเกี่ยวหญ้ามาจากไหนครับคุณตานี่
โอ้เกียรติแถวทางบ้านเรานี่แหละ
กินดีไหม
กินดีฮะหญ้าตัวนี้กินดีฮะ
โอ้
หญ้าก็มานิดนี่เขากิน
ลองดิเอาพอพลาย
บน รับเร็ว
เก็บ ให้กินเลยเอา กินไหม ดูขาเหมือนมีเรี่ยวแรงดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเดินขาอะไรได้แบบ
ครับผมเดินก็กระฉับกระเฉงอยู่
เอ่อกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าเดิมนะครับผม
ไม่ไปอ่อนเลยพี่
เออ
อ่อนเลยพี่คลั่ง
อ๋อเดือดร้อนแล้วเขา
เพียงจะมาเจียบนไม่จะจะมาแต่ห้อยไอ้ไอ้มิกไอ้มิกก็แน่
เออแมนแต่ว่า อืม
ตลอดเนี่ยไอ้บอก เราจะเราจ้างที่นั่น
อืมอันนี้เป็นสมุนไพรอย่างดีนะครับช้างกินนี่อยู่ท้องดีเนาะ
ครับผมต้นทอนครับผม
ต้นทอนอะไร
ภาษาลาวเขาเอิ้นต้นทึก
ครับ
อันนี้ต้นทึก
ตัวนี้ทึกบอก
เออภาษาเออภาษาลาวแถวชัยภูมิแถวขอนแก่นเขาเอิ้นต้นทึก
ภาษาเล่า หมูเห่าตักให้สร้างกินดีด้วยเนาะ
เออบ่เฮาเอิ้นต้นทอน
เออต้นทอน
ครับว่าจะให้เว่าไทยต่อครับ
ครับแมนยู
อันนี้คือต้นกุ้งหุ่งบ้านเฮานี่
แมนครับอันนี้จะเป็นสมุนไพรอย่างดีครับ
ครับ ครับต้นมะขามน้ำเขาเอิ้น
ใช่ใช่ใช่
แถว
ถ้าภาษาเขมรก็ปึ้ตื้อ
ปนตึกนี่ แต่ภาษาลาวอีกแถวนครพนมเขาเอิ้นมะขามน้ำ
ภาษาลาวก็ เออมะขามน้ำด้วยครับพี่น้องฟังเอาด้วยครับผม
เออต้นกุ้งหุ่งบ้านเฮา
แมนครับ แต่ภาษาใต้ไม่รู้เขาเรียกอะไรครับภาษากลางเนี่ยผมไม่รู้
แต่ภาษาใต้ก็ ภาษากลางนี่ผมไม่รู้นะ
ดูครับหันซ้ายหันขวาได้กระชับกระเฉงขึ้นนะครับผม
ยายเดินเลยใช่ไหมครับ กี่โมงแล้วคุณหมอ
บ่ายสามจะเดินเลยไหมล่ะ
เดินเลยก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นเอง
โอ้คุณตาขึ้นเอา
มองจากปอตูนให้หน่อยเด้อ
เอานะ
เออเดี๋ยวระหว่างนี้ถ้าลองเดินแถวรถถ่ายทำ
อย่าอย่าให้ผมขึ้นหรือจะให้จะให้ตุ้งเดินเลย
โอ้ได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 ้ไม่เป็นไร
จะยังไงก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดิน
เออตุ้งเดินเลยก็ได้ให้เขาถ่ายด้วย
อืมงดงดไม่ให้ถ่ายทำตอนเดิน
เดี๋ยวนะบอลไทย ตอนเดือนวันไทยทำมาของเรา
ไม่ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวอ่าจะท่านพุทธเท่าของเราอยู่ อ่าเดี๋ยวคุณตามมาก่อนครับอ่า ตอนนี้เราก็ให้รับชมอาการของพลายคำน้อยนะครับ
มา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  ครับผม
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่มี จิตเมตตาพี่น้องชาวช้างนะครับผมก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม
ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม
ขอให้มี อ่า ก็ขอให้มีกำลังวังชาดุจดังพญาคชสารเนาะ
ขอ ครับผม
ครับผมวันนี้พวกเรากับคุณตาก็ต้องขอขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ อ่าเรื่อยๆ